ออาหนา หนาตัวหน้า หนออายอหนาย ไม้เอกนาย หนออีหนี หนออีหนี หนีตัวนี้ นี่ หนอ หนออะงอหนัง หนออุมอหนุม ไม้เอกหนุ่ม หนออูหนู หนอไอไหน หนออ หนอ หนอเอกนอ มอยไม้ ไม้ตัวไม้ หน่อไม้ หนออะกอนัก หนออีบอหนีบ หนอนอหนอน หนอเอียวอเหนียว หนองอหนอง นอนนำนอ ไม้ตัวน้ำ หนองน้ำ หนอเอือเหนือ หนออาวอหนาว หออูหู หนออัวกอหนวก หูหนวก